แกไม่รู้สึกเลยนะแกนอนแขนข้างเดียวขาข้างเดียวแกบอกแขนแกหายไปไหนขาแกหายไปไหนแกว่า
<laughs>
เขาปวดลูกสาวเขาว่าที่ลูกสาวเขาอยู่กับเราเนี่ยเขาก็ไปนอนข้าวคืนเขาบอกเขาก็ไปเอาฮิรูดอยอะไรแต่อะไรเนี่ยไปทา
อืมอืม อืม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 
แล้วก็นวดให้แก
อืม
แล้ววันนี้หลายวันแล้วนะแกปวดยังไม่หายแต่แกเนี่ยรู้สึกขาแหละรู้สึก
อุ้ยเห็นไหมโอ้
มันไม่น่าเชื่อนะก็งงแต่เขากินเข้าไป
เออ อ่ะ
ประมาณสักครึ่งขวดมั้งเขาบอกว่ามันเหมือนมีอะไรวิ่ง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 ที่ขาเขาเนี่ยนะเขา80 กว่าแล้วอ่ะ
อายุ80กว่าแล้วก็รู้สึกเลยว่าขามันดีขึ้นเลยเหรออุ้ย
ค่ะ
เนี่ยเป็นบุญเลยและโดยเฉพาะวันพระใหญ่เนี่ยคุณพี่ได้รับสิ่งที่ดีๆสิ่งที่คุณพี่ทำไปเนี่ยมันตอบสนองคุณพี่มาเป็นร้อยเท่าพันเท่าเลยเห็นไหมคุณพี่ต้องสุขภาพแข็งแรงแข็งแรง
คนแก่เนาะ อ๋อ สาธุ ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เป็นกำลังให้กับลูกน้องเนาะพี่เป็นคนใจบุญขอให้โชคดีโชคดีนะคะคุณพี่
ค่ะขอบคุณค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะป้าก็
ร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรง
ค่ะขอบคุณค่ะ
ค่ะกราบขอบพระคุณค่ะ
โอ้ยดีใจดีใจกับเขาจังเลยจ้ะจ้ะ
ดีใจใช่ไหมยิ่งกระไถ่ชีวิตโคกระบืออีก <laughs> ใช่ไหม
จ้ะ อ๋อ ค่ะค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
เออได้ได้เอาหวัดดีหวัดดีค่ะปลอดภัยไร้โรคโชคดีมีความสุขค่ะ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 
ค่ะค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ